สวัสดีครับผม วันนี้จะมาอัปเดต การออกกำลังกายของผมนะครับ เบื้องต้นต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ คือ การออกกำลังกาย ที่ผมทำวันนี้เนี่ยก็คือ เหมาะกับผู้ที่ เริ่มมีแรงแขน กับแรงขาบ้างแล้วนะครับ ส่วนภาพวันนี้ ในขณะที่ถ่าย มัน จะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า อาศัยหลานหลานปปหนึ่ง นะครับ ถ่ายให้ได้ขนาดนี้ก็ ถือว่า เป็นบุญแล้วล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผม ครับผม ก็เริ่มจากยืน นะครับ ก็ค่อยๆย่อย่อลง ขาขวาผมจะมีปัญหามากกว่าขาซ้ายนะครับ ฉะนั้นมันจะเอวมันจะบิดไปนิดนึงนะครับ มือเด็กครับมือเด็กเด็กปหนึ่งทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ นั่งก้มตัวไปข้างหน้านิดนึงครับดัดเอว ครับ เพราะว่าเอวผมมันยึด นะครับมันก้มไม่ได้ น่าจะเป็นพังผืนมันเกาะ นะครับ แล้วก็หัดลุก นะครับ มือเด็กก็ซนจังเลย <laughs> โยก ขึ้นโยกลงแบบนี้ครับ อันนี้ ขาผมก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับ มือผมก็ยังหงิกอยู่บ้างนะครับหงิกอยู่นะครับ มือเด็กน้อยสนใหม่แล้วเมื่อกี้ นะครับอย่าถือสาเด็กเลยนะครับ นี่ครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็บิดเอวครับ ข้างขวาในบิดเอวรู้สึกว่าได้เยอะกว่าข้างซ้าย ข้างซ้ายจะติดนิด ไม่นิดนะติดมากเลยแหละครับเนี่ยไปไม่รอดครับ <laughs> เหนื่อยนะครับ ก็ถ้าใครมีแรงก็ทำ หลายๆครั้งหลายๆรอบก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะทำวิดีโอ ให้ดูแบบสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคนชมจะเบื่อ ก็ อันนี้ดัดหลังครับ ก็ลงได้แค่นี้ครับ เพราะว่าเอวมันมันมันยึดมากครับ ทำเท่าที่ทำได้ครับนะ ก็ฝึกเอาครับฝึกเอา ทำ ไปเรื่อยๆ ข้อเท้าขวาที่พัน ผ้าสีขาวๆนั้นมีแผลนะครับอย่า อย่าไปคิดเป็นอื่นใดนะครับ นะครับ มันจะหายแล้วแหละแต่ว่าพันเอาไว้เพื่อ ไม่ให้แมลงวันกับแมลงหวี่มันเจาะครับ ก็ พยายามปล่อยมืออีกข้างหนึ่ง ใช้แรงหัวเข่าดันตัวขึ้น นะครับแล้วค่อยนั่งลง นะครับ ก็ใช้แรงแขนดึงช่วยนิดหน่อย นะครับ สังเกตดูมือผมนะครับ มือก็ยังหงิกอยู่นะครับ ถ้าช่วงออกกำลังกายประมาณนี้มันก็หงิก บ้างนะครับเพราะว่าเส้นเอ็นมันยึด แต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆนานๆมันก็แบได้ ครับแบได้ค่อนข้างดีอยู่ ก็จับช้อนกินข้าวได้ นะครับเปิดฝา น้ำอัดลมได้ครับได้ นี่ดัดเอวครับ ติดมากครับนี่แหละติดมากท่านี้ติดมากเลย ครับอยากได้ อยากได้ให้มันต่ำกว่านี้แต่มันทำไม่ได้ครับ แต่ก่อนก็ติดมากกว่านี้นะครับทำแบบนี้ไม่ได้เลย ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นครับ ก็ คิดว่าสักวันหนึ่งมันน่าจะดีขึ้นอยู่ นะครับ <laughs> ขอแค่อย่าเพิ่งท้อนะครับ อันไหนช่วยเหลือตัวเองได้ก็ช่วยไปก่อน อันนี้จะพยายามจะลุกครับไม่รู้จะลุกได้ไหมนะครับ ก็ใช้แรงไหล่นะครับหัวไหล่ในการดึงตัวขึ้น นะครับ ครับผม ในที่สุดก็สำเร็จ นะครับ มือเด็กนี่ก็พยายามจังเลย นะครับ <laughs> แล้วก็ก้มไปข้างหน้าเนี่ยก้มได้แค่นี้ครับมันติด ติดเอวครับติดเอวนะฮะ ใจจริงอยากได้มากกว่านี้ นะครับ ครับผม นั่นก็เป็นการออกกำลังกาย ใน บางส่วนนะครับ ซึ่งมีอีกเยอะอยู่แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ครับเด็ก มันงอแงนะครับ สุดท้ายก็ ขอให้ ผู้ป่วยทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง นะครับกลับมาใช้ชีวิตใหม่ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม